ายวันเดียว
จริงเหรอ
แต่ก็ได้แต่ขยันขายไปเรื่อยๆทำคอนเทนต์ขายทำคอนเทนต์ขายยังไงก็ได้แน่นอน
อืม แต่ต้นทุนหมูมันสูงไงทุกวันเนี่ย แต่ก็ได้อะพออยู่ได้อยู่แต่ถ้าพาอยู่กับพี่แพรรี่ก็ไม่ต้องออกค่าอะไรเยอะไง ไม่ต้องอะไรมาก
ก็มาอยู่มาทำนี่เดี๋ยวก็ใช่ไหมทำบ้านแล้วก็ข้างนอก ก็จะทำที่พักไว้สักสองห้องไม่รู้นะเผื่ออนาคตเดี๋ยวแบบเธอแบบถ้าแบบมีเพื่อนอยากจะมาช่วยอยู่กับเธอช่วยไลฟ์อะไรอะไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรของเธอเองใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็อยู่ได้เดี๋ยวจะทำแบบโซนข้างนอกอะโซนตรงโรงงานอะ
อืมโอเคครับได้
เขาว่าจะทำ ห้องพักที่มันมีสักสองห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกว่าระวัง
ให้ไอตะมันด้วย
มีคนบอกว่าระวัง
ให้ไอตะมันด้วยห้องนึง
อะไรนะครับ มีคนบอกว่าระวังภาษีแบบคุณแพรรี่ค่ะ พอจะโดนไหม
โดนถ้ายอดเงินโอนเยอะระวังให้ดี ระวังโดนย้อนหลังอ้วกแตกนะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็น
แล้วฟอ
หมูแดดเดียวเนี่ยมันผ่านการ
แล้วฟอต้อง
ฮะ
ฟอต้องไปติดต่อยังไงอ่ะ
ให้สำนักบัญชีทำให้
สำนักบัญชีใช่ไหมครับ
ลองปรึกษาสำนักบัญชีใช่สำนักบัญชีที
สำนักบัญ สำนักบัญชีอยู่ที่ไหน
่ของอันนี้ดูแล้วก็ดูว่าเราสามารถลดหย่อนยังไงได้บ้างตอนนี้รายได้เรามันประมาณเท่าไหร่แล้ว
โอเคไม่เยอะมากเท่าไหร่ไม่เยอะมาก
ถ้าไม่เยอะไม่เท่าไหร่แต่ที่ของเขาโดนไปเยอะมันนับยอดเข้า ไงยอดเข้ามัน10 กว่าล้านน่ะ
อ๋อ
มันเลยโดนไป600,000 3 เดือนน่ะโดนไป600,000น่ะเฉพาะแค่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราทอดไงถ้าเราขายแบบไม่ทอดอ่ะไม่โดน เราแปรรูปไง
อ๋อ โอเค ได้ครับ เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวไปสำนักอะไรนะสำนักบัญชี
สำนักบัญชีที่ไว้ใจได้อ่ะสำนักบัญชีที่ไว้ใจได้ที่เขารับทำบัญชีทำอะไรลองไปปรึกษากับเขา
สำนัก โอเคได้ครับ
แล้วก็เก็บไว้ให้หมดหมายถึงเก็บอะไรอ่ะเก็บต้นทุนอะไรที่มันจะสามารถลดหย่อนได้เราต้องเก็บไว้ให้หมด
อืมโอเคครับ เพราะว่าอนาคตก็จะเป็นแบบ คนรวยอ่ะ เพราะว่าอยู่แฟนรวย
ต้องทำไว้ต้องทำไว้ดีค่ะถ้าเราทำทีเดียวมันก็คือเราก็ตลอดแล้วทีเนี้ย
เราก็ต้องรวย ด้วย อืมครับ
มันจะยากแค่ตอนที่ทำตอนแรกแล้วก็อย่าไปคิดว่าเสียดายว่าภาษีไม่ต้องเสียดายดีกว่าเราโดนย้อนหลังช่างมันเถอะจ่ายไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเรียนรู้ปรับวิธีการทำประกันลดหย่อนไว้บ้างประกันสุขภาพประกันบำนาญอะไรที่มันใช้ลดหย่อนได้อ่ะ
ได้ได้ โอเค โอเคครับ
มันก็จะช่วยได้เยอะ
ได้เลย ต้องเก็บใบเสร็จเหรอครับอืมไม่ค่อยได้เก็บเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้เก็บ
ได้ต้องเก็บทุกอย่างเลยของเขาว่าเก็บหมด
โอ้
ต้องเก็บ เพราะว่าถ้าไม่เก็บอ่ะเวลาโดนอ่ะเราจะไม่มีอะไรไปลดหย่อนไง
อืมอืมโอเคครับ
เราจะไม่มีอะไรไปลดหย่อนแล้วเดี๋ยวเราจะโดนเยอะ
ได้ โอ้ย ต้องละเอียดเออต้องละเอียด ใครมาแหลมแหลมมา
เป็นคนรวยก็เหนื่อยนะบอกให้
ประกันชีวิต จริงเหรอ
เออเป็นคนรวยก็เหนื่อยนะ แต่ดีกว่าเป็นคนจนแต่ดีกว่าเป็นคนจนเพราะว่าเป็นคนจนมันจะเหนื่อยกว่าเยอะ
ไม่เป็นไร เออ แต่ฟอร์ดเป็นคนจนที่กำลังจะรวยเพราะว่าอยู่กับพี่แพรรี่แล้วฟอร์ดจะรวย อยู่แล้วขยัน
เออ
อ้าวจริงดิ
ก็มาอยู่อยากทำอะไรก็มาเดี๋ยวจะ
อยากทำลูก
นู่นนี่ ฮะ
อยากทำลูก
อะไรนะ
อยากทำลูกอยากทำลูก
ฮะ ก็เขาก็จะทำไง
โอเคดีเลย
ก็เก็บแต่เดี๋ยวนี้เขาไปปรึกษาทนายก่อนแต่เธออะไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเธออายุยังน้อยเธอยังไม่ต้องเก็บน้ำเชื้อตอนนี้ยังได้เลยเก็บตอน 30นุ่นก็ได้
อ๋อเหรอ โอ้
ใช่
เอาละแล้วพี่แพรรี่ก็เพิ่ง20
ไปเก็บน้ำเชื้อไว้แล้วก็
กว่าเองไม่ใช่เหรอ
บ้าฉัน30กว่าแล้ว
อ้าวจริงเหรอหน้าเด็กมาก
เราต้องทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเสร็จเรื่องบ้านเรื่องอะไรเขาจะคิดเรื่องอุ้มบุญแล้ว
โอเค
ตอนนี้กำลังคุยกับทนายอยู่ให้เขาดูแง่กฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องทำที่ประเทศที่มันทำได้ที่เขาอนุญาตให้ทำอ่ะ
ดูดีเลยเนาะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะ
ก่อน
อืม
เอาแบบแฝดเลยเนาะ
ก็ได้ก็คนละคนไงผู้หญิงผู้ชายเขาเอาลูกผู้ชายแล้วกันเธอเอาลูกผู้หญิงไป
อืมเอาลูกทอมได้ไหม ทอม
<laughs> ฮะ
เอาได้ไหมทอมอ่ะ
อะไรนะ
เอาทอมได้ไหม ทอม ฮัลโหล
เอาเหอะเป็นได้หมดแหละแต่ขนาดเรายังเป็นแบบนี้เลยลูกมันโตมาจะเป็นไรช่างมันเลยมันจะเป็นทอมเป็นเกย์เป็นตุ๊ดก็เรื่องของมัน
เนาะใช่ไหม แบบไหนก็ได้แหละรักหมด
ใช่
อืม
ใช่ เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาขอให้แค่เขาแบบ
ออสเตรเลีย ขอให้เขาเป็น เกิดมาอย่าวีนเหมือนแม่ก็พอ
<laughs> อีฟอร์อีบ้า
เอา เท่านั้นแหละ
ทำไม ฮะ
ก็อย่าวีนเยอะไงเดี๋ยวลูกเกิดมาวีนทำไงในทีนี้
อ๋อโอเค แล้วมากรุงเทพวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปรับ
ไปวันที่8ครับ
โอเควันที่8โอเคจะได้รู้
โอเควันที่8
ก็ทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนไม่ต้องรีบร้อน
ได้ครับ
ทำอะไรให้มันเรียบร้อยยังไม่ได้ทำอะไรก็ทำซะ
ได้ ยังไม่ได้ทำอย่างหนึ่ง
<laughs> อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
น่ารักจังเลยก็พอรู้ตัวนิดนึงค่ะ
ทำให้มันเรียบร้อยทำนู่นทำนี่ทำนั่นไป
ได้เลยเดี๋ยวจะไปเพิ่มน้ำหนักสักนิดนึงเดี๋ยวจะสั่งของไปลงที่บ้านพี่แพรรี่นะ
ก็สั่งมาสิสั่งอะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะ
จะเอาดัมเบลไปลง หนึ่งอันไม่แพงหรอก
เหรอ
เอาสักแค่หนึ่งอันพอ ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แล้วข้าว
<laughs>
แล้วข้าวไอ้นั่นได้ไปส่งยังอ่ะข้าวไรเบอรี่ที่แม่ส่งไปอ่ะมัน
ส่งมาแล้วเห็นแม่บอกมีคนส่งมาสองรอบแล้วนะ
เพราะว่ามันไม่ได้ใส่อันนี้ไปไงเขาบอกว่ามันเป็นข้าวมาสามารถส่งไปได้เลยไม่ได้ใส่อันนี้หรือเปล่า บอก
ใช่ใช่ใช่ส่งมาเลยใช่ไม่มีกล่องพัสดุแต่ว่าเดี๋ยวว่าทุเรียนน่ะว่าให้เธอมาก่อนแล้วให้เธอมาเลือกแล้วก็ส่งไปสองที่เพราะว่ามันมีสองที่ใช่ปะล่ะ
อืม ใช่ครับ
บ้านยายกับบ้านแม่กับบ้านพ่ออ่ะ
รู้ไหมยายบอกว่าอะไร
จะส่ง อะไร
พูดถึงยายอ่ะยายแกบอกว่า มีคนอ่ะเอาทุเรียนมาให้แกกินแล้วทีนี้แกบอกว่าเต้นซีเต้นน้องซีน้อง
เออ
น้องซีน้องซีระบอแพรรี่
คืออะไรนะ
ดูแกเหรอแกดูแกอ่ะแกบอกว่า มีคนเอาทุเรียนมาให้แกกินแล้วแกก็บอกโอ๊ยไม่กินหรอกจะกินของแพรรี่
เออ
แล้วก็ดูแกอ่ะเขาอุตส่าห์มาฝากนะ แก มีความแบบ มึนนิด
ก็ต้องรีบลงมาสิรีบมารีบมาเดี๋ยวจะได้ส่งให้ยายไง
ๆใช่ไม่ต้องรีบหรอกพอดีแหละวันที่8พอดีแล้วเราจะได้ขายหมูสัก3 วันแค่นี้แหละ เออ3 วันพอดีแล้วก็ไปเลยจะได้แบบ
เหรอ
เข้าบ้านพอดี
ยายเขารักใจตาปิดน้ำให้พ่อหน่อย
ฮะปีน้ำให้พ่อ เขาเรียกพี่พอดีพ่อเหรอ
ยายบอกตาให้ปิดน้ำให้ ฮะ
เขาเรียกพี่พอดีพ่อเหรอ
ไม่ใช่ให้พ่อเขารดน้ำต้นไม้อยู่
อ๋อ
มันต้องเรียกฉันแม่สิมันจะเรียกฉันพ่อได้ไงล่ะ
<laughs> สั่งหมูตรงไหนคะแอปฟ้าเลยครับทุกคน ยายก็เออยายเขาบอกว่าให้เขาบอกว่าให้ไปเอาเองเขาจะไม่ส่งให้เขาจะให้พี่แพรรี่ไปเอาเอง
เอาเองคืออะไรงงวันนั้นบอกว่า จะส่งผ้าไหมให้
แกพูดผิด แกพูดผิดแกพูดผิด
ยายบอกจะส่งผ้าไหมให้แต่ว่ายายสักพักหนึ่งบอกมาเอาเอง
แก บอกว่าของดีก็ต้องของดีก็ต้องให้มาเอาด้วยตัวเองเขาบอกงี้
คืออะไรงงกับยาย อืมค่ะ
อืม แล้วแกบอกนะว่าแกได้เงินจากพี่แพรรี่พี่แพรรี่ให้เงินแกเหรอ
ใช่ก็ตอนกลับไงก็เอา
ปกติพี่แพรรี่ให้ยากปกติแบบไม่ใช่พี่แพรรี่ขี้เหนียวนะแต่ปกติพี่แพรรี่ให้เงินยากแล้วทีเนี้ยแกได้ไงแกก็เลยอู้ ทีนี้ยิ่งแต่ติดเลยแหละ
เออ
อืม ให้เงินยายเนาะ
ทุกคนนางหาว่าฉันให้เงินยากฉันน่ะให้เงินง่ายสุดแล้วแต่ฉัน
ไป ไม่แต่
ต้องรู้ก่อนว่าให้เพราะอะไร
ไม่ใช่แต่มันต้องมีที่มาที่ไปไงพี่แพรรี่ถึงจะให้เออมันก็ถือว่ายากอยู่
ใช่
มันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมล่ะ
ก็เห็นยายเขานั่งอยู่ตรงนั้นไงก็เลยแบบฉันก็เปย์ยายไงฉันก็เข้าทางยายไงฉันฉลาด
เออ แล้วยายก็ได้ เออฉลาดมากเลย
ฉันก็จะได้สมบัติยายบ้างบางส่วน
เออ พี่แพรรี่ก็จะได้หมากได้พลู
<laughs> เดี๋ยวเผื่อยายเขามีที่นาเขามีที่นงที่นาฉันก็เผื่อฉันจะได้บ้างฉันก็หวังอยู่นิด
เออ
ๆเผื่อฉันจะได้ที่นาสัก2 ไร่อะไรอย่างเงี้ยอยู่บุรีรัมย์ฉันก็ไปสร้างบ้านไว้
เออ เออนั่นแหละดีเลย
เป็นบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างงี้
อืม
เผื่อเบื่อเบื่อจันอย่างเงี้ยเอามีบ้านพักอยู่ที
ที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยเหรอ
่บุรีรัมย์อะไรอย่างงี้เออ
เออ อุ้ยต้
<laughs>
นไม้นี่ใหญ่มากเลย อันเนี้ยใบมันขึ้นเยอะแล้วเนี่ยดูดิ
ต้นทองกวาวไงเดี๋ยวมันออกถ้ามันออกดอกมันจะสวยมากเลยอ่ะ
อืม
รอมันออกดอกหน้าร้อนปีหน้า
ทำไมมันขึ้นเร็วจังเลยเนาะแบบใบมันขึ้นเร็วมากเลยอะ
ก็มัน ก็ดินมันดีมากดินเราดินมันหน้าดินมันดี
เออว่ะใช่
ขึ้นทุกต้นเลย
โอ้โหสุดยอด
นี่ตอนนี้ก็ขึ้นเยอะ
แต่ต้นเนี้ยสวย
ยิ่งหน้าฝนด้วยเนี่ยต้นไม้
ใช่เออว่ะใช่ อันนี้เอาปลามาปล่อยอีกหรือยังเนี่ย
ปล่อยมีปลาคาร์ฟไง
ปลาคาร์ฟมีปลาขาวไหม
นี่ ปลาขะไม่มีค่ะมีแต่ปลาคาร์ฟ
พี่แพรรี่เขาคิดเป็นใช้ อะไรอะ อ๋อ พี่แพรรี่เขาคิดเป็นว่าอะไรควรให้ไม่ควรให้น่ารักมากเขาบอกอย่างนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้ว
เอาก็ถ้าให้ยายยายเขาก็ยายเขาไม่มีเรื่องที่เขาต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรได้ไหมคนแก่เขาก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งอ่ะคนแก่ส่วนใหญ่ใช่ไหมเงินเขาก็ซื้อเฉพาะของที่เขากินได้ไหมอีกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่คนแก่เวลาเราให้เงินเขาเขาก็เอาไปทำบุญ
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะเขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ทำบุญใส่บาตรเราก็ได้บุญด้วย ใช่ไหม
เดี๋ยวใช่ มีลิฟต์ไหมคะบ้านใหม่โอ้โห คนเซลขนาดนี้
บ้านแค่สองชั้นเอง
ไม่มีเขา
บ้าน บ้านแค่สองชั้นค่ะ
ดีเลยอะ อุ้ยตอนบวช
เนาะป้าชื่นใช่ไหมป้าชื่นเออป้าชื่นป้าชื่นเนี่ยเป็น
มัน ดีมาก
FC นะป้าชื่น
จริงเหรอพี่แพรรี่ได้แบบอันนี้ไหมนั่งสมาธิไหมตอนบวช
ไม่ค่อยได้นั่งก็นั่งตอนทุกครั้งตอนทำวัดไง
อ๋อตอนทำวัด
ถ้าวัดใต้ทองก็อาจารย์เขาจะพานั่งสมาธิหลังทำวัดเช้าเย็นน่ะ
ทำวัดใช้
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ตีสี่ฟอตื่นตีสี่
แต่ที่กรุงเทพมันเขาไม่ได้ทำวัดเช้าขนาดนั้นเขาทำตอนประมาณ7จำไม่ได้7 โมงกว่าหรือเท่าไหร่นี่แหละ
อ๋อแต่ว่าฟอต้องไปเดิน
หลังบิณฑบาตเขาจะทำวัดหลังบิณฑบาตที่กรุงเทพอ่ะ
บิณฑบาต อ๋ออันนี้ทำก่อนบิณฑบาต ทำก่อนแล้วก็ไปเดินบิณฑบาตตอนเช้า เดินช่วง2 วันแรกก็เป็นเล็บขบเลือด ไม่ค่อย
ใช่ต้องระวังเพราะเราไม่เคยถอดรองเท้าไง
ใช่
แต่ถ้าอยู่ไปนานๆมันจะชินมากตีนมันจะด้านโดยอัตโนมัติ
ไม่เคยถอดรองเท้าแล้วก็ไม่เคยถอดใจ
เอ้ยให้ถอดใจใช่เหรอไม่ใช่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหรอ
กุ๊กกิ๊กยังไงล่ะบวชฟอร์ดทำปฏิบัตินะ
เอ้ยแอบกุ๊กกิ๊กหรือเปล่าอยู่บุรีรัมย์อ่ะไกลหูไกลตาอยู่นะ
เอาฟอร์ดศึกมาฟอร์ดมันก็ไม่ได้ไปไหนฟอร์ดก็อยู่บ้าน
เออ
แหมตัวเองหรือเปล่าโยนขี้เลยเนาะ
คนเราอ่ะ
<laughs> นั่นหัวเราะอีก
คนเราอ่ะบางทีมันก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันอยู่นะ
โอ้ยฟอร์ดไม่โกหกหรอกฟอร์ดรู้ว่าโซเชียลมันแรงเดี๋ยวโดนพี่หนุ่มขุดอีกทำยังไงเดี๋ยวทีนี้ เออ
เรามันก็โซเชียลอยู่นะ
เออเดี๋ยวก็ระวังนะมันจะโดนตัวเองเดี๋ยวมันแปลกๆนะ
เอ้
<laughs>
ย
เอ้ย
ระวังนะ
ดูจากวิวแล้วน่าทำสกายวอล์กมากเลยค่ะ
ไหนสกายวอล์กที่ไหน
ที่บ้านอะ
ทุกคนบ้านดิฉันอากาศดีดีดีมากดิฉันบอกเลย อากาศดี
ทุกคนกลัวพี่
ไม่วุ่นวาย
มีคนบอกว่าทุกคนกลัวพี่หน่งแต่พี่เวดี้แกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อ่ะฉันก็กลัวทำไมฉันไม่เคยทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เขาเป็น จริงเหรอ
พี่หนุ่มคนที่ต้องกลัวพี่หนุ่มคือคนทำผิดค่ะเราไม่เคยทำผิดไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยใช้ชีวิต
อืม
ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยคดโกงอะไรใคร
เคยแบบอ๋อมีแฟนใหม่ไหม
ฮะ
<laughs>
<laughs> เออ แต่ไม่เคยมีแฟนใหม่เพราะเธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเคยฟังเพลงไหม
เออ
ฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
หวานเนาะ ไม่ได้คุยกันนานเนาะมันก็จะแบบคิดถึงเป็นปกติ
ไม่โว้ยคิดคนเดียวหรือเปล่าฉันไม่เคยคิดถึงเธอค่ะ
อืมปากอะเนาะให้มันตรงกับใจหน่อย
เออ อะไรนะ
ปากให้มันตรงกับใจหน่อย
ได้เหรอ
อืม น่ารักทั้งคู่เขาบอกน่ารักทั้งคู่
แต่ฟังเนี่ย คนเลยนะ
วิววิววิว ต้นไม้สวยมากเขาบอกเมื่อไหร่จะไปเจอกันครับวันที่8นะครับ ไปหากินกับข้าวกับปลาเท่าหน่อย หา
เหนื่อย
ไม่อันนั้นอ่ะฟอร์ดพูดจริงนะที่พี่โพสต์อ่ะบอกว่าอะไรนะ จนก็ย่ำยีมีก็โอนให้ผู้ชายฟอร์ดก็คิดว่าเอ๊ะอะไรวะ
จะ ไม่แซวพวกกระเทย
อ๋อ
ก็กระเทยไง
เลยว่าแบบว่าไม่เคยได้เลยก็เลยงงว่าแบบเอ้ยอะไรวะ
มีก็โอนให้ เออ ฝนตกดีน้ำขุ่นคลักเลย
สิเออ เบาหวานขึ้นมาคนบอกไปแล้วเว้ยเบาหวานขึ้น จะไปแล้วเหมือนกันนะจะไปเอาหมู
ไปเลยคนดูเท่าไหร่
1,300 1,400
นี่ก็กำลังจะไปซื้ออาหารปลาคาร์ฟอาหารหมด
โอเค ได้ค่ะคนดูเท่าไหร่
ไปซื้อ
คนพี่ไป
คนดู 2,200 เอง
ของฟอร์ดช่องมันไลฟ์ได้แค่ช่องนี้นะ
เหรอ
อืม
ไม่เป็นไรก็ดันช่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็ตามเหมือนเดิม
ได้ เขาเดี๋ยวก็ไปอยู่กับเธอก็เธอก็ขึ้นช่องให้เอ้ยดันช่อง
เออเนี่ยก็อย่างนี้ไงมันถึงช่องมันถึงบินไง เดี๋ยวมันก็ได้บินอีก
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
แค่นี้นะโอเค
เดี๋ยวไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  ทุกคนดิฉันก็จะลงแล้วดิฉันจะไปซื้ออาหารปลา ซื้ออาหารปลาคาร์ฟหน่อย ชีวิตเด็ก ท้องนา เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดด